สบายดีสบายดีนะเรเกกนานะตัวกระสอบาพันนาก็เกาไมนนด้ก็บนหยุดยลงเวทคือเกา่าอยู่มองเก่าเนาะยังกองควาคือเก่าี๋ยทีท้ายทางล่างให้เบิดเนาะเดินไปทางล่างกองควา้าตอนมาเบไทยฝนตกเนะาะฝนลงเลเบไทยรอใส่ตัวช็อถ่าย, 3, ายมากระมู 3, สาคนเนาะ กได้คิดหมูหมูเขานั่งปูนเด็นตัวจำขันไปถิ่มงานเท่ากับว่าไมา n h i ễ เลยอยู่เอามาลงอนี้ว่าจะขันเนาะมันแดดนะสั่งมันแดดทีมงานทำไปที่คนรอ A subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ đi mất tí, ป้าเนะี่ยืนอยู่นนะป้าสบายปานังขืนอ,อยู่ฝั่งหวังเขาแกงไปเขาเหมานึเงเนะี่ยแค่สัตวังอลองแกงใส่บุหออเก็ดเออเป็นคือมันนะเป็นคมมน,น,นจิตตกกันเนอะัทีมงานเฮาครบสุดปีตอ่อไปาจักบักหน้าบาจักแจ่วหนแน่อน,อน,นอนเลย เตียมลงน้ำมาก่อนแต่จะบอกว่ามันกบยังไม่หน้าวอยู่ติดช่องตูเตรียมพร้อมกบจุดตัวพ้วนมาเมียเมียเมียมนหายใช่ใช่เป็นองยุ้งแย่งกันอันนั้นเนาะตอนแรกมันก็ไปดีแล้วตอนแรกไปทุกวันนี่ก็ไปตอนแรกไปกับเตี้ยวเมียเมียด่าไปเห็ดเบี้ยก้าวหายเงินไปเมียไปวักซีเวทเลยแน่นอนเลยเนะ ก็เป็นสองคนสองคนอย่างมันจะเมา,าลงเลยอยีกคนนึงนะคนแ่วเนอะถ้าเดินกันต่อไปเนอะสภาพของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยนั่งคือมาง,ง่อ <laughs> ยฟังไหนก็พอฟังนั้น <laughs> นางจะคอจะแคร์จหมวกอะไ้ปะโอ้สองหมวกตรงพื้นไหนที่ไหนไก่เวลาเมื่อไห่มด้ป่า ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ,อ้ยออออน,นายกับปลากันเมือนะ่อเนาะงคนนี้ก็นอนปลาเบทกิตเตอรอีตโตนแลนะ้วน้อง้็นอนปลาเบทแล้วหิวเขา <laughs> ไปเขามาเบิ่งกับฝากดติดตามให้เด้ <laughs> อปลาก็นอนฝาเบทนำกามี แตอเนี่ก็จชิโเพียงแค่นี้เนอะพื่น้องเนาะให้ข่าวมาเบิ่งก็ติดตามหาเยอกดถูกใจกแเส์ให้กมก็เส่ก็พักคล้ปไข่กันได้เนะพอกันม่อาทิตย์หน้าสบายดีสวีดาย